ฝากเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้เลยพี่จ๋าต้นไลฟ์นะ ปกติอ่ะจะไม่ได้พารานี้นะ ถ้าแบบว่าลูกค้าที่กดสั่งไลฟ์แรกของวันนี้ไปนะคะ มีน้อยใจแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าหนูจะให้หนูให้รอบเดียว หนูให้รอบเดียวคุณพี่จ๋าสำหรับข้อมือลายเมษานะคะ พี่นะนี่เลยสำหรับข้อมือลายเมษาเนี่ยเขาจะมีแบบงานแต่งจี้นะคะลูกค้าจ๋านะ
มันก็น่าสนมากเลย
แล้วก็จะมีกระดิ่งรุ่นนี้นะมีรุ่นเดียวที่แบบว่าเป็นกระดิ่งกระดิ่งใช้งานได้จริงลูกค้าจ๋านะคะลูกค้านะ
วันแลน
นี่เลย
สวัสดีค่ะ อ่ะ แม่ขาที่รักขาใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มากดไลค์กดแชร์ให้หนูได้นะด้วยด้วยนะไม่ใช่ได้นะ
อ่ะตะกร้านี้คุณพี่จ๋าจะบอกว่าคุณแม่หนูจัด flash sale ให้เลยต้นไลฟ์นะคะ คุณพี่นะต้นไลฟ์เลยลูกค้าจ๋านี่นะ บอกเลยว่างานสวยนะคะ มีการแต่งจี้กระดิ่งใช้งานได้จริงนะคะลูกค้า
ไม่อยากไปนะ
จี้จะเป็นจี้เหรียญโอมพระพิฆเนศเหรียญแห่งความสำเร็จและความโชคดีหนูจัด flash sale ให้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเปิดไลฟ์มานะคะ คุณแม่นะจากปกติสองสองเก้าลูกค้าปกติหนูจะไม่ให้พารานี้นะหนูแจ้งก่อน
ลูกค้าขาเข้ามาคุยกันก่อนได้นะ
อันนี้ให้แค่ครั้งเดียวนะคะคุณพี่
กดไลค์กดแชร์ที่รักหน่อยนะ
อันนี้ให้แค่ครั้งเดียวนะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะลูกค้าอยากได้
บอกเลยว่ากระดิ่งใช้งานได้จริงและใส่สวยเป็นงาน free size จะปรับระดับไม่ได้นะคะเป็นงาน
pattern ไหนที่รักสามารถสอบถามหนูได้เลย
free size ใส่ข้อมือได้สิบห้าเซนเต็มที่ถึงสิบเก้าเซน
อยากได้ pattern ไหนคุณแม่จ๋าสามารถสอบถามหนูได้เลยนะ
ลูกค้าจ๋ามาแล้วคุณแม่หนูให้ลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
บอกได้เลยว่าราคานี้บอกได้เลยว่าราคาคือเลิศมากๆจ้ะแม่แม่
พารานี้ลูกค้าจ๋า
ใครจะกดที่รักเตรียมตัวได้เลยจ้ะแม่จ๋า
ให้แค่ครั้งเดียวนะลูกค้านะให้แค่ครั้งเดียวนะคะคุณพี่ใครอยากได้กดได้เลยสั่งได้เลย
ใครจะกดที่รักเตรียมตัวได้เลยจ้ะที่รักจ๋าพาราตัวนี้
นะคะหนูให้ลูกค้าพร้อมการ์ดบทสวดลูกค้าจ๋าแล้วก็แผ่นทองพระพิฆเนศ
คือมากๆเลยนะ
ที่ไม่รู้ว่าทำไมเราไม่
นะคะคุณพี่นะหนูให้เซตนี้ไปด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเซตสุดปังนะคะ ลูกค้านะ
โทษ
จากปกติสองร้อยยี่สิบเก้าบาทหนูให้ลูกค้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคุณพี่จ๋าและจะส่งฟรีนะคะจะส่งสินค้าให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้เลย
ถ้าอยู่ไทยอยากรวยก็ทำธุรกิจเทา
นะคะพี่จ๋า ใส่สวยด้วยคุณแม่ใส่สวยด้วยนะลูกค้านะใครอยากได้ลูกค้ากดนะใครอยากได้กดได้เลยใส่สวยคุณแม่จ๋าแขนอวบนะคะลูกค้าขาแขนใหญ่ใส่ได้ใส่ข้อมือสิบห้าเซนขึ้นไปนะคะลูกค้าถึง
อยากรวยเรื่อยๆอยากทำเตา เออไหน
สิบเก้าจุดห้า เซนค่ะถึง สิบเก้าจุดห้า เซนนะคะตะกร้านี้นะคุณพี่ที่เข้ามาแล้วนะคะอยากชมงานตะกร้าไหนคอมเมนต์มานะสอบถามได้เลยแม่เหลือเวลาสี่นาทีสุดท้ายตะกร้านี้ให้แค่รอบเดียวนะแจ้งก่อน
สามวันเขียนโกงก็ไปโกงต่อ
อ่ะ
ให้แค่รอบเดียวนะคะเป็นข้อมือลายเมษาพี่จ๋าพร้อมจี้เหรียญโอมพระพิฆเนศเหรียญแห่งความสำเร็จและความโชคดีนะคะ
ลูกค้าจ๋าแม่จ๋าตะกร้านี้มาแล้วจ้ะที่รักขาให้เวลาแค่เก้านาทีนะตัวนี้จะเป็นแหวนนะลูกค้าขาแหวนความไว้กับความเด็กจ้ะที่รักนะลูกค้านะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการค้าขายหรือเรื่องความรัก
มีสองสีค่ะแม่แม่ตะกร้านี้นะจ๊ะที่รักจ๋ามีสีเงินกับสีทองจ้ะที่รักมีสีเงินกับสีทองจ้ะพี่จะใส่เป็นคู่นะพี่ลูกค้าหรือจะใส่เดี่ยวๆก็ได้คุณแม่
นะคะลูกค้าจ๋า นะคะ จะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะที่แบบว่ามีงานแต่งจี้กระดิ่ง กระดิ่งจะเสียงไม่ดังจนเกินไปนะคะลูกค้านะเสียงกำลังไพเราะน่าฟังค่ะคุณแม่
ใครที่สนใจที่รักจ๋าสามารถกดสั่งได้เลยนะ
ใส่สวยนะคะลูกค้านะใครอยากได้คุณแม่กดนะ
บอกได้เลยว่าพาราตัวนี้บอกได้เลยว่าพาราคือเลิศมากๆเลยจ้ะที่รักจ๋า
จากสองร้อยยี่สิบเก้าบาทหนูให้ลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ตัวนี้นะลูกค้าจ๋าแม่จ๋าใครจะกดแม่กดเลยเก็บแม่เก็บไปได้เลยใครที่สนใจที่รักสามารถกดสั่งได้เลยจ้ะแม่แม่
หนูให้ลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณแม่ นะคะพี่จ๋า พารานี้ให้แค่ครั้งเดียวนะหนูแจ้งเลย
บอกได้เลยว่าพา คือดีบอกได้เลยว่าพาราจะเลิศมากๆเลยนะให้ราคาแค่แปดสิบเก้าบาทลูกค้าขา
พารานี้ลูกค้าจ๋าหนูให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะคุณแม่นะลูกค้าใครจะกดกดได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าใส่สวยแน่นอน
แหวนนะลูกค้าขาถ้าละลายคุณแม่จ๋านะคะลูกค้าจะเป็นตัวนี้นะ
นะคะพี่นะ นะคะใส่สวยเลยคุณแม่จ๋ารีบกดรีบเก็บเลยนะคะลูกค้านะเหลือเวลาสามนาทีค่ะคุณพี่
ตัวนี้นะทาทองสีทองค่ะขายสีทองไม่ได้เป็นทางสีชมพูนะคะใครที่สนใจกดสั่งได้เลยนะลูกค้านะ
เหลือเวลาสามนาทีนะคะ อันนี้ให้แบบว่าเปิดไลฟ์เลยนะ
ใครที่สนใจกดสั่งได้เลยนะแม่แม่นะบอกได้เลยว่าพาราคือดีที่สุดสำหรับเรา
ให้แบบว่าช่วงเปิดไลฟ์เลยคุณแม่จ๋านะคะตัวจี้ก็จะเป็นอุ้ยแม่เหลือหนึ่ง
แม่จ๋าเหลือเวลาอีกแปดนาที
เหลือหนึ่งเส้นสุดท้าย
เหลือเวลาอีกแปดนาทีนะคะลูกค้าตะกร้านี้มีสองสีค่ะแม่
หนูให้แค่ครั้งเดียวนะลูกค้าจ๋าพาราร้อยห้าเก้าเนี่ยแม่หนูให้ลูกค้าแค่ครั้งเดียวนะ
ตะกร้านี้มีสองสีนะจ๊ะค่ะใครที่สนใจสามารถกดสั่งได้เลยนะ
ใครจะกดรีบกดนะคะเหลือแค่หนึ่งเส้นสุดท้ายพารานี้หมดเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะลูกค้า
ใครที่สนใจลูกค้าจ๋ามากดมาเก็บไปได้เลยนะแม่แม่จ๋าบอกได้เลยว่าพาราคือดีพาราจะเลิศมากๆเลยนะลูกค้านะแค่
หมดเรียบร้อยตะกร้านี้